วันนี้เราจะไปไหนกันครับ วันนี้มางานแข่ง บ้านท่าสะแลครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ งานบุญนะครับ วันนี้มากับทีมงานนะครับ แก๊งเขาอ่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอหน้างานเลยครับ วันนี้มาทำงานนะครับ
เอาเบียร์ไหมคะ
พี่มีเยอะ ตอนนี้พี่เมาอยู่ <laughs> มีเป็นลังเลย <laughs> มีเป็นลังเลย
ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ค่ะ
<laughs> เนี่ยครับ ไม่ใช่ลูกนะครับ หมา บรรยากาศในงานนะครับ ชมนะครับ สวัสดีครับ พี่นิดไม่สายนะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้รับบเดียวรุ่นอำเภอควบโอเพ่นได้ก่อ เนาะ มันมีคนถามไง เดี๋ยวอ่ะท่านมีไหนเนี่ย
สมัครได้เลยนะครับ
อันนี้มันรุ่น VIP ครับ <laughs> รุ่นไม่มีเวลาครับ เบอร์สุดท้ายเบอร์อะไรครับ คุณคนดีครับ คุณคนดีครับ เอาเบอร์300ให้ผมเลย อ้าว อโย ฮะ
ที่โคไปหาได้ไหน
ลงสมัคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
แคปหน้าจอไว้เด้อแคปแล้วแคปแล้วลงขอบไป
มันมีแคบครับ
สัญญาณ
เบอร์ลงหน้าก่อนไป
นั่นเหรอ
มีแคบครับ
สมัคร
แคปไปเลยเบิร์ดมีตังวัน มันมีสัญญาณได้ฮะ ต้องกันไว้ก่อน เลยเบิร์ดถ้ามันได้มาก็มาโชว์แค่พอ ออกสุดท้ายเหรอเก่งนะ
ไอ้คนสุดท้ายอ่ะ
เอาเบอร์ศูนย์เด้อ ที่เบอร์ศูนย์
150 บาทล่ะ
นะครับเดี๋ยวมาเจอกัน วันนี้มาเจอทีมงานใหญ่ครับทีมงานอะไรนะครับ
เขาอ่อนครับ
เขาอ่อน แต่คอแข็งครับ
มันมีที่คออยู่ครับเดี๋ยวนี้
ตอนนี้กินไปแล้ว2 ขวดครับ
กินไปแล้ว2 ขวด
สองขวด เอาไอแดงเขาไปไหนเนี่ย
หนอนตัวสีส้มอ่ะ
เดี๋ยวไปหาเขา
วันนั้นที่เอาไดไป ใส่กันไหน ออเนอร์ เก่ง
ครับ
ดีอ่ะ
โอ้
ใส่ได้อยู่
ท่านบอกแน่ จะควบอ่ะ
ควบแล้วรู้
ควบแล้วเนี่ยคนออกโอเพน
ควบสามเปอร์ นั่นเปิดมือควบอ่ะ
อันนั้นเปิดมือควบ
นี่จืดมันมีนี่
เปิดมือควบครับ แต่เข้าควบอะไปซื้อในวัดครับ
เอามือเอาควบอ่ะ
โอ้ยเนี่ยอย่าเมื่อเจอเองมีนี่เหรอ
แม่น อยู่เชียงใหม่อยากได้ปะ
กำลังแปลงเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
นอนเท่าไหร่อ่ะ
เริ่มเก็บบรรยากาศนะครับ ทีมงานนะครับ จากที่ไหนครับ
จากเท้าครับ
พร้าวครับอ้าววันนี้พร้าวส่งเข้าประกวดนะครับ มกราเจอห้วยลึก
ครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับครับ
อ๋อหายไปแล้วไปกว่าไม่เอา
อ๋อ
แล้วออกจากแก๊งแล้วครับ
ลาออก ตอนนี้หมดไป2 ขวดแล้วครับ
ลาออกจากแก๊งแล้ววะ
ลาออกจากแก๊งเหรอ ได้ยินว่า
งอแงรถก็ไม่เอาเลย ปวดตูด
เดี๋ยวมาเดี๋ยว ไปหา ไอ้แดงหอคำครับ สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ควบหรือเปล่าครับเข้าควบในวัดนะครับ <laughs> แต่เจ้าหลง
ลืมภาษา GPS ทุกที่เขาจะเข้า
แม่นะเขาเส้นหลัก
เข้าข้างโรงเรียน
ครับ แม่นแล้วก็ไอ้แดงเขาไปเข้าอันไม่ค่าไง ครับ
เข้าพุ่นเนี่ย ตัว GPS ที่ดาบคือในไลน์กลุ่ม
ครับผมก็เลยตัวขึ้นมาโอ้ไอ้แดงอยู่ไหนปังพึ่งหรือยังเนี่ยกะผมก็เลยตัวขึ้นมา
ใส่กระป๋องนี่กะ
โอ้ได้ครับได้ครับได้ครับ มาแล้วครับเจอคนหลงครับ อันนั้นก็หลงเหมือนกัน <laughs> คนหลงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
ไม่ได้หลงมาคนเดียว
มาคนเดียว นี่ครับคนหลง ฮะพี่ออดบอกไม่ได้หลงครับ <laughs> แต่เข้าเส้นผิดครับ <laughs> มาเส้นไหนครับ
เจ้า
แต่ความจริงเขาต้องมาเส้นหลักครับ
มาเส้นลักเจ้าไปละค่ะมาตาม
แม่ครับ
GPS ค่ะ
ครับ
หลงนิดหน่อย
<laughs> เรียบร้อย
ดูนะลัดซอยอย่างเดียว
อันนี้แม่สวยนี่มาถูกครับ
อันนี้
เข้าซอยอย่างเดียว
<laughs> สามปีซ้อนหลง
ซ้อนมันยังหลง
มันจะซ่ากินเบียร์แล้วนะ
ผมเสี่ยงไป2 ขวดแล้วไปเดี๋ยวไปด้วยกันไปอยู่ด้วยกันตรงนั้น
ใน
แนว
<laughs> ย้ายให้ลง3รุ่นนู่นน่ะ
3 รุ่น
โอเพ่น VIP
อันขี่ตัวผม เก่งขี่ออกก่อนผมอ่ะ
ออก25น่ะ
ครับ
รถแรง
รถแรงเดี๋ยวเจอกันในป่าครับเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ให้ดู
มันเซอร์ไพรส์บอกครับ
เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ในป่าให้ดู
ระวังนะ
โอเคครับเดี๋ยว
ครับ
กัน
ผมเดี๋ยวเจอกัน
ไปพอทีมงานเราหน่อย
ครับผมได้
ครับ โอ้ ทีมงานโป่งทืบกันเนี่ย
ปางปอยครับ
ปางปอยไม่ใช่โป่งทืบเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ลุยเหรอ แล้วใครลงลองเมื่อกี้อ่ะ ใครขี่ห้องเนี่ย โอ้
พี่โคนเหรอใช่โคนเหรอ
นักแข่งหน้าหยกเนี่ยโอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวเจอกันในป่าพกน้ำมันไปตัวเนอะไอ้บอกก่อนเนอะ เอาไปสักขวดเจ๊กะ พกไปเถอะ ถังนี่บอกปอหรอก เพราะว่าไอ้ ไปขี่มาก่อนแล้วไอ้วางเส้นทางมาก่อนแล้ว พกไปสักขวดเนอะไอ้บอกก่อนเนอะ พกไปเถอะพกไปเถอะลอง บอกเลย ทีมงานปางปอยนะครับเนาะ ไม่งอปางปอยครับ
ปงถือครับ
ปงถือโอ้
ครับผม
ลูกพี่ไหนลุยไหน
ลุยอยู่ปุ่นครับ
แล้วตัวเขาว่าพวกน้ำมันไปนี่ไม่ได้เนอะ
เอาไปครับ
เอาไปเนอะไปคนขวดเนอะ จัดไปจัดไปจัดไป ครับสวัสดีครับ ครับ เอาน้ำมันไปตัวเนอะมันไก่อยู่นะ
ครับชื่อยูทูบชื่อยูทูบชื่ออย่างครับ เดี๋ยวผมไปติดตามเลย
Keng takob เลย
แล้วเดี๋ยวแล้วที่ไปแข่งมาเขาแล้วเขา
แม่นไอ้ไป ครับสวัสดีครับไหนเอารถอย่างเมื่อกี้ โอ้ส่วนนี้กะเอาน้ำมันตัวเด้อ
ฮะ
พกน้ำมันไปตัว
โอ้
เอาไปตัวควรเจ๊
ไก่กันยาวเหรอ
เออเงา
กิโล
โอ้ ถ้าขี่แต่ไปชั่วโมงนะ บอกก่อนนะ เป็นชั่วโมง ไกลอยู่ บอกก่อนว่าไกล เพราะว่ามันอ้อม ไปอ้อมมา
เส้นปีแล้วนะครับ
อ๋อเส้นใหม่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันวันนี้ต้องเท่นะครับเทพ ติดให้นะครับ ต้องเท่ครับ
166ครับ
จะไปหกไปเลยนะครับ ห้องสนามไปก่อนนะครับ มีไหนแล้วก่อนได้หรอ
รุ่นนี้สบายครับ
นะครับ
ส่วนเราทีมงานใจเย็นครับ80ปลายครับไว้ก่อนครับ
รุ่นไม่มีเวลาครับ สวัสดีครับ รุ่นไม่มีเวลาครับ สวัสดีครับ เหล จัดไปครับ สวัสดีครับทีมงานชัยประการครับ <laughs> ไหน ความจริงแต่งตัวมาขี่ได้เลยนะรถมีไหน
อันบวกนะครับลงแล้ว
มาได้ เบอร์ 0มาแล้วครับเบอร์ 0ครับ ช่างหนึ่งนะครับช่างหนึ่งชัยประการนะครับ แชมป์ประเทศไทยเดี๋ยวก่อนถ่ายก่อน <laughs> เต็นนะครับ
นี่มาแล้ว ผู้จัดการ
แพตตี้ครับวันนี้นำเสนอแพตตี้ครับ110ครับ เดี๋ยวจัดเลยแพทโชว์เลยเนอะ
อุ้ยอาสวนา
เอ้ยคิงสนใจคิงก่อน คิงมันจบก่อน คิงมันจบก่อน
ตั้งอยาก ตั้งอยากก็ไอ้กิน
ไม่ยากไม่ยากเนี่ยตัวไอ้นี่แชมป์ประเทศไทยนะ จักรยานอ่ะ
รถถีบเหรอ
อันนั้นคิวครับเอาแก้วมาเลยครับ
น้ำขอน้อยพอ
น้ำคนน้อยได้ครับเดี๋ยวไปเอาที่เต็นท์เลยครับมา เอาเลย จัดให้ครับ มีการเถียงกันเกิดขึ้นครับสมพรครับ <laughs> สวัสดีครับ
วันงุยอ่ะ
ชัยประการนะครับมีการเถียงกันนะครับ
อันนี้สู้นะครับ
<laughs> สู้ครับอันนี้ก็ชัยประการครับ
รอดอกยางเอาไว้แต่คืน
แล้วจะไปเดียดเห็นควันเนอะ แต่ดียังยุงไก่ยุงครบ
เอาเผากันเลยครับอยู่ในกล้องครับ
หาเลือกยุงดีกว่า
ยุงบอกครบอันเนี้ยควันทั้งไม่ยุงครบ
สวัสดีครับ วันนี้เผากันเลยครับ ใช้ประการเผากันนะครับ ซุ่มครับ
ฮัลโหล 1 2 3ครับก็วันนี้นะครับก็ เอ็นโร วางใช้ประการนะครับ ที่จะมาแข่งกันวันนี้นะครับแต่เขายังมีนะครับนะ มวยทะเลนะครับยังมีอยู่นะครับใครที่ว่ามั่นใจก็นะครับก็เข้ามาสมัครได้นะครับ
ครับ VIP ครับ
สมัครได้นะครับ ทัด
เบอร์ 1ครับ
เอ็นโรเรียบร้อยนะครับต่อเขายังมีมวย
ครับสวัสดีครับประธานปายครับ
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวส่ง เฮือหมดเกลี้ยงครับได้ครับ <laughs> ครับพี่แดงนะครับทีมงานนะครับ
แข่งรถแข่งลาอย่างเรียบร้อยนะครับ ท่านฮอนนะครับก็มาลงทะเบียนได้นะครับเนอะ อันนี้ก็คือ มวยทะเล อันนี้เย็นนะครับเนอะ
รางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่ครับพ่อหลวง
พิงเลดี้ครับ
1,000 บาทครับ
1,000 บาทรางวัลที่หนึ่ง
คนกาจ้อง คนกาจ้องไหนครับ
ไอ้ยอดสมัคร วนกันเนาะครับเนาะสมมติมี10กู้ก็
ตัวตึงครับ
แยกเป็น5กู้ไหมเนาะ
การคัดออก
การคัดออกสมมติมีอยู่10คนก็มีอยู่5กู้การคัดออกการคัดออก ครับ หลังจากแข่งรถ มาใส่วิบากแล้วนะใครสนใจก็มาสมัครได้มันเป็นการลวดอาบน้ำไปในตัวนะครับ ดูสนามเอสโชเอาเถอะครับขึ้นมาก็คงไพ่หันก็เกนตาละ
มีคลิปเบอร์ออกครับ
ที่เปิ้บะหมี่ครับตอนนี้มีแต่ดินเละๆไปเลยครับ
จะไถนาก็ครับ
เสร็จเรียบร้อยนี่พอดีได้รับผลข้อจากทางคริสตจักรท่าสะแลนะครับเปิดใจพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วผม เอาแข่งรถแล้วผมก็คงจะปลูกข้าวปลูกข้าวโพดต่อนะครับ นั่นก็ช่วยกันไถมันเป่งๆเลยนะครับ
รถไถนา
ครับ
เอาเบอร์ 0ครับ
เบอร์ศูนย์ลบไปแล้วครับวันนี้นะเบอร์ศูนย์มาแจ้งว่าเดี๋ยวผมอยู่ตั้งหน้ารอเลยว่ะ ครับมาหรือยังครับบุญฤทธิ์มายังบุญฤทธิ์ บุญฤทธิ์มาเร็วมาหรือยังครับ
พร้อมเพย์เหรอครับ พร้อมเพย์พร้อมเพย์ยกมานี่พร้อมเพย์เลยครับ <laughs> แต่ที่ผมจำได้เป็นออมสิน <laughs> ไม่ขอกันมา
ลองตามนะครับ
วันนี้นะครับมีตำรวจมาควบคุมงานนะครับ
มวยนะครับมวยมีคนมาสมัครแล้วครับช่างนงนะครับอยู่ในแก๊งข้าวออนของฟางเอโนโลนะครับ สมัครละหนึ่งคนนะครับหุ่นห้างปอๆกับเก่งไม่สวยครับ แต่เก่งไม่สวยจะได้เปรียบสูงกว่านะครับ
เอาคือกันเลยครับ
ช่างนงจะได้เปรียบทางน้ำหนักนะครับ
พี่เอาคือกันเลยบอ ไอ้เก่ง
มาตันนั้นเจ็บครับรับรองว่าตกลงไปอาบน้ำเลย แต่มีนวมมือใส่นะครับมีนวมมือใส่ เล่นกันแบบสนุกสนาน
เดี๋ยวมาเจอกันครับ
พรบเพิ่นขีด เนาะ ก็เหมือนกันครับ เสร็จเรียบร้อย มานี่จะเป็นห้วย ผมจะบังคับลงข้ามห้วยนะครับแห่งฝั่งหนึ่งข้ามแห่งฝั่งหนึ่ง แต่เบอร์หนึ่งก็คงเป็นผู้เสียสละนะครับเพราะมันเป็นต่อฝั่งแบบเนี้ยแต่มันเป็นดินทราย สไลด์ลงกับนี่มันก็เป็นห้อยละเพราะไหนๆคุณได้เบอร์หนึ่งหรอกต้องไปทำทางให้เพื่อน <laughs> เบอร์หนึ่งครับคนไหนครับโอ้โหครับต้องเสียสละครับผมแนะนำให้มันต้องขี่ลงนะครับเพราะมันเป็นทราย
อันนี้3ครับ
ไปยืนขวางเขาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย ไม่บอก
โอเคพี่นิดเอาลงน้ำแล้วค่อยขึ้น
ครั้งก็ขี่ในน้ำสนาม
ครับขี่ในน้ำ
ไม่ขี่ในน้ำ
ครับ แต่มีป่าทรายที่เดิม ครับ
ลองผมเห็นมัน 38 39 โล
คันแรกของแก๊งเขาอ่อนครับ บวกครับ
เดี๋ยวดูเวลาออกนะครับ
ได้ครับ ผมจัดให้บวกไปเลยของผมอ่ะ เอาลบกะบวกไปได้ บวกไปได้ลบ
เวลาออกเขาออกนะครับ
แล้วผมต้องออกกันสุดท้ายแต่นะ
หายไปเลยพี่เลย
กับ
ไปกู้รถออกมาเลย
เต็มที่ครับ โชคดีครับ <laughs> เอาน้ำเต้นเอาน้ำมาด้วยเจอให้ <laughs> เจมออกกันที่เท่าไหร่
ดาวสองครับ
เจ้าสอง ต่อเขา อ๋อประธานปลายมาครับ
ส่งมาโชว์ครับ
สวัสดีครับ ครับ
ได้มาชิงครับ
มาโชว์ครับวันนี้จากปลายครับปลายมาหลายคันนะครับ
โชว์ครับ
เดี๋ยวจะไปเยือนอยู่ครับปลาย <laughs> ครับครับ
เดี๋ยวขำแล้วนะตั้งหน้าขำแล้วนะ
ครับละ
ขำแล้วอ่ะ
ไม่สวยนะครับ จัดไปครับ พกน้ำไปเยอะๆครับ เดี๋ยวไปตัวหาครับเอาล่อเบียร์ไปส่งครับ เดี๋ยวเอาล่อเบียร์ไปส่งครับ <laughs> ได้ครับ
เมื่อปุ๊บแรกก็เดียว
โอ้ผม พ่อนักแก เดี๋ยวไปเจอกันครับ ฮะ